สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาซ่อมอินเวอร์เตอร์กันอีกเช่นเคยนะครับ สามพัน วัตต์นะยี่ห้อนี้นะครับ ใช้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็เปิดข้างในเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็น ฟอสซิลนะครับ เขาเรียกว่าฟอสซิลไหม มดครับ มดเข้าไปเต็มเลยนะครับ มาดูกันข้างในนะครับ หลังจากที่แกะออกมาเรียบร้อยนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ มดเต็มไปเลยครับ โอ้ย แผงนี้แผงนี้ไม่น่าจะรอดนะครับ ลักษณะนี้นะ ก็ไม่รู้จะช็อตขนาดไหนนะครับ เยอะเลย เยอะมากเลยนะครับ เป็นมด น่าจะทั้งฝูงเลยนะครับ ทั้งรังเลยนะ ก็เดี๋ยวผมทำความสะอาดนะครับ แล้วก็มาดูกันต่อนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เรามาลุยกันครับ คราวนี้หลังจากที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูทั่วๆไปนะครับ ก็จะอธิบายหลักการทำงานคร่าวๆนะครับ เผื่อ เผื่อว่ามีบางท่านเพิ่งเข้ามานะครับ เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ ไม่ได้ดูคลิปเก่าๆมานะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็จะลักษณะก็คือเขาจะรับแรงดันไฟกระแสตรงครับ อาจจะ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เข้ามาในชุดของ ดี ซี to ดี ซี นะครับ ชุดฝั่ง ฝั่งด้านนี้นะ ฝั่งด้านที่ผมกำลังอธิบายตรงนี้นะครับ ชุดนี้ก็จะประกอบไปด้วย มอสเฟต นะครับ อยู่ สอง สี่ หก แปด ประมาณ แปด ตัวนะครับ แล้วก็มี ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ไอ ซี ตัวนี้จะทำหน้าที่ผลิตพันนะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ส่งสัญญาณพันมาควบคุม มอสเฟต พวกนี้ให้ ให้ปิดเปิดการทำงานนะครับ ตามจังหวะเวลาที่เขาคำนวณมานะครับ แล้วก็มี เอ็ม ซี ยู ตัวนี้เป็น เอ็ม ซี ยู นะครับ ก็คือจะตรวจสอบสั่งการทั้งหมดนะครับ ว่าถ้าเกิดมีความผิดพลาดในวงจรเนี่ย ตัวนี้ก็จะสั่งตัดการทำงานนะครับ แล้วก็เมื่อ เมื่อไฟเข้ามาเนี่ย ยี่สิบสี่ โวลต์ ชุดนี้เป็น ยี่สิบสี่ นะครับ ไฟเข้ามา ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ย มาจากขั้วบวกขั้วลบตรงนี้นะครับ บวกกับลบตรงนี้นะ เข้ามาปั๊บก็จะวิ่งผ่านหม้อแปลงด้านนี้เข้ามานะครับ ด้านนี้เข้ามานะ ก็จะทำงาน ชุดนี้ก็จะทำงาน พอชุดนี้ทำงานนะครับ จากไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ย เขาก็จะ power up ขึ้นนะครับ เป็นไฟ สามร้อย กว่าโวลต์นะครับ สามร้อย กว่าโวลต์ เป็นไฟ ไฮโวลต์นะครับ เขาเรียกไฟแรงสูงนะ ก็จะมาอยู่เก็บที่ สี่ สี่ร้อยโวลต์ตรงนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ตัวนี้นะ ประมาณตัวนี้นะครับ คือพูดง่ายๆว่าชุดนี้รับไฟกระแสตรง ยี่สิบสี่ โวลต์เข้ามาเนี่ย เขาก็จะ power up ไฟมากขึ้น คือเพิ่มกำลังไฟมากขึ้น แรงดันมากขึ้นนะครับ ให้อยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่าโวลต์นะครับ จากนั้นก็จะส่งมาที่ด้านชุดนี้ ชุดนี้คือชุดอินเวอร์เตอร์ครับ ชุดอินเวอร์เตอร์นี่ก็จะรับไฟหน้าที่ จะ จะทำหน้าที่รับไฟประมาณ สามร้อย กว่าโวลต์เนี่ย ก็แปลงแรงดันไฟครับ แปลงแรงดันไฟให้เป็นไฟกระแสสลับเท่านั้นเองนะครับ ด้านนี้เป็นไฟกระแสตรง ด้านนี้เป็นไฟกระแสสลับ ก็ส่งออกมาที่ low pass filter พวกคอยพวกนี้นะครับ แล้วก็ออกมาที่ ที่ output จุดนี้นะครับ ประมาณนี้นะ คราวนี้เวลาการตรวจซ่อมครับ เราก็จะเช็คในฝั่งที่เป็น Input ก่อนนะครับ ชุดด้านไฟ ดี ซี นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เราก็เช็คก่อนอันดับแรกนะครับ เราก็เช็ค เช็คบวกลบๆธรรมดาเนี่ยครับ เช็คปิดๆธรรมดาว่าเขาช็อตไหมอ่า อย่างนี้ช็อตไหม ไม่ช็อตนะครับ อย่างนี้ไม่ช็อตนะ แล้วก็เช็คชุด ชุดนี้ครับ อ่า ชุดนี้ ก็วัดทั่วๆไปครับ ขา gate drain source นะครับ เนี่ย เราก็วัด วัดขา gate วัดขาซอสอะไรประมาณนี้นะครับ วัดทั่วๆไป เนี่ย วัดข้าง เขาจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างครับ เนี่ย เนี่ย ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง เนี่ย ก็ช็อตไม่ช็อตเราไม่แน่ใจนะครับ เราไม่รู้ อ่า ตรงนี้อาจจะไม่ช็อตนะครับ อ่า เราก็วัดทั่วๆไปประมาณนี้ ก็วัดทั่วๆไปครับ ถ้าช็อตเนี่ยเขาก็จะตัดการทำงานของเขานะครับ ตอนนี้เขาตัดแล้ว จากนั้นเราก็เช็คไม่ช็อตนะครับ เช็คทั่วไป ตัวนี้น่าจะ น่าจะไม่ช็อตนะ เช็คฟิวส์ครับ คราวนี้ฟิวส์มีไหม ฟิวส์มีสองตัว อาจจะขาดนะครับ เพราะว่ามดเข้าเต็มเลย เช็คฟิวส์เราเช็คตรงนี้ก็ได้ หรือว่าเช็คอย่างนี้ก็ได้ เช็คขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกเนี่ยเขาก็จะวิ่งมาที่ ที่หลัง หลัง ไอ เอฟ อ่า หลัง มอสเฟต พวกนี้ครับ เนี่ย แตะแล้วมันไม่มีครับ แสดงว่าฟิวส์ขาด เพราะว่าไฟ ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ย จะผ่านหม้อแปลงมาแล้วก็จะเข้าตัวนี้ครับ เข้าตัวนี้ ผมแตะแล้วไม่มีนะ ถ้าเช็คที่ฟิวส์ครับ คราวนี้ น่าจะเห็นฟิวส์นะ ฟิวส์เล็กตัวนี้ เนี่ยครับ ตรงนี้ฟิวส์มีนะครับ เนี่ย เนี่ย ฟิวส์มี แต่จากฟิวส์ไปครับ จากฟิวส์ไปเนี่ย ฟิวส์ขาดครับ ตอนนี้ฟิวส์ขาด เราเช็คง่ายๆเลย เราไม่ต้องไปเช็คที่ฟิวส์โดยตรงก็ได้ เราเช็คที่ขั้วบวก แล้วก็แตะที่หลังพวกนี้ครับ เนี่ย ไม่มีฟิวส์ครับ ฟิวส์ขาดไปเรียบร้อย ฟิวส์สองตัวครับ เนี่ย เนี่ยขาดนะครับ เนี่ยขาด แล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนฟิวส์นะครับ อ่า หลังจากที่เปลี่ยนฟิวส์เรียบร้อยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะ แต่ว่าผมใช้ลวดเส้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ ต่อฟิวส์ ต่อแทนฟิวส์นะครับ คราวนี้เราก็จะมาทดสอบในด้านของตัว ดี ซี to ดี ซี นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์เข้ามาทำงานได้ไหม ถ้าทำงานได้จอต้องติด แล้วก็ชุดนี้จะทำงาน แล้วก็ C ตัวนี้ก็จะมีไฟอยู่ที่ประมาณสัก สามร้อย กว่าโวลต์นะครับ แล้วก็จะให้ชุดนี้ ชุดนี้ก็จะทำงานนะครับ ผมก็จะดึง ดึงแผงนี้ออกก่อน ไม่ให้ชุดนี้เขาทำงานนะครับ เผื่อชุดนี้เขามีปัญหาอาจจะระเบิดตุ้มตามไปนะครับ ก็ลองดูครับ แค่นี้ก่อน ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ไม่ได้เช็คละเอียดนะครับ ลองดูเลย ลองแบบประเภทแบบไม่มีอะไรมากมาย ไม่มีความรู้นะครับ ฟิวส์ขาดแล้วก็ใส่เลยครับ จะเป็นยังไงนะ อันนี้ผมก็ปล่อยไฟเข้ามา ยี่สิบสี่ โวลต์ สาม แอมป์นะครับ อ่ะ ลองดูนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะระเบิดตุ้มตามไหม คือจริงๆแล้วปกติเนี่ย ถ้าลักษณะฟิวส์ขาดลักษณะเนี้ยเราควรที่จะลอย ลอยชุดนี้ออกให้หมดเลยนะครับ ถอดออกให้หมดเลย ถอดออกเสร็จแล้วก็เปิดเข้ามา พอเปิดเข้ามาไม่มีอะไรระเบิดเราก็มาเช็คพันครับ แต่ตอนนี้ผมจะทำให้เห็นว่า อ่าถ้าซ่อมแบบนี้นะครับเห็นฟิวส์ขาดปั๊บเปลี่ยนฟิวส์ใส่เข้าไปนี่มันจะระเบิดเลยไหมหรือมันจะอาการมันจะหนักขึ้นนะครับ อันนี้แต่ว่าเราเช็คเบื้องต้นว่าอาจจะไม่มีอะไรช็อตนะครับว่าเราเช็คขาพวกนี้ เราเช็คขาพวกนี้เขาไม่มีอะไรช็อตนะครับ แต่ก็ไม่แน่อาจจะช็อตในส่วนอื่นนะครับ อ่ะลองดูครับลองดู ก็จะตอนนี้ลองดูนะครับผมเปิดไฟเข้ามาปั๊บ เปิดเข้ามาเรียบร้อยนะครับ เปิดเข้ามาแล้วแต่ว่า ไฟ ตัดเลยครับตอนนี้ ไฟยังไม่ได้ทำอะไรครับตัดแล้วไม่รู้ช็อตตรงไหนนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เปิดการทำงานของวงจรนะครับยังไม่ได้เปิดเลยเนี่ย เปิดปั๊บ ไม่เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้เรียบร้อยเปิดไฟเข้ามายี่สิบสี่โวลต์ ยี่สิบสี่โวลต์เนี่ยไฟไม่มีเลยครับ อ่า พอดี แหล่งจ่ายไฟของผมเนี่ยมันจะมันจะ ป้องกันการช็อตโหลดได้นะครับเนี่ยเราสังเกตดูนะ ไฟไม่มีเลยเนี่ยไฟไม่มีเลยครับ หายเลยนะครับถ้าเอาไฟออกนะอ่าผมเอาขั้วลบออกนะครับ ขั้วลบออกนะ เนี่ยไฟมาครับไฟมายี่สิบสี่โวลต์อ่าผมจับผิดขั้วนะ อ่าไฟมายี่สิบสี่พอเอาใส่เข้าไปไฟหายไฟหายก็แสดงว่ามีการมีการช็อตครับ ถ้า ถ้าเป็นแบตเตอรี่นะครับถ้าเป็นแบตเตอรี่นี่ตุ้มเลยนะครับตอนนี้บอกเลยนะว่าถ้าเป็นแบตเตอรี่ปกติจะตุ้มเลย เพราะว่ากระแสจะจะจะมาแล้วก็แรงมากแล้วก็ระเบิดเลยครับแต่ตรงนี้แหล่งจ่ายไฟผมจ่ายไฟแค่ สองถึงสาม แอมป์เขาก็เลยตัดการทำงานครับ ก็ไม่แน่ใจว่าตัวไหนช็อตครับคราวนี้ อ่ะเราจะทำยังไงคราวนี้หนึ่ง ถ้าเราปล่อยกระแสเข้ามาสูงๆนะครับก็อาจจะมีอะไรร้อนๆนะครับร้อนๆแถวนี้นะครับแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรร้อนเลย อ่า ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับ ก็ประเด็นที่เราควรจะต้องหาครับคราวนี้ตัวไหนช็อตครับคราวนี้นั่นแหละครับปัญหา ก็ลองดูครับเดี๋ยวผมจะใช้เวลาหาดูก่อนนะครับคือตอนนี้ปล่อยไฟเข้ามาแล้วหายเลยนะครับช็อตไปเลยนะครับโอเคครับ ต่อกันนะครับหลังจากที่ถอด MOSFET ออกมานะครับเบอร์นี้จะเป็น ซี เอส หนึ่งสองศูนย์ศูนย์แปด นะครับ หนึ่งสองศูนย์ เอ็น ศูนย์แปด นะครับก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์ แล้วก็แปดสิบโวลต์นะครับเบอร์นี้นะ ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับยังไม่ได้วัดเลยนะอันนี้ก็ อันนี้เราก็วัดก่อนนะครับเราก็วัดขา ขาสองขาสามนะครับ ขานี้นะขาเดนขาซ้อนนะครับเนี่ยเราก็วัดลักษณะนี้นะครับ วัดไปเรื่อยๆทุกขานะครับถ้าช็อตก็จะขึ้นอย่างนี้นะ เพราะว่าบางทีเราบัดกรีออกแล้วเนี่ยเราอาจจะทำเขาช็อตกันอยู่นะครับ งั้นเวลาที่บัดกรีออกเรียบร้อยนะครับให้ทุกคนเนี่ย ทำความสะอาดนะครับอย่างที่ผมทำนะ เนี่ยเอาทินเนอร์มาล้างนะครับ ใส่สำลีหรือใส่อะไรก็ใส่แปรงก็ได้นะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ดูเศษแถวนี้ว่ามีติดอะไรไหมนะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะ สวยแล้วนะครับอ่าสวยงามแล้วละ ต่อมาครับ ก็ เช็คเลยครับคราวนี้ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เช็ค นะครับ ยังไม่ได้เช็คนะ คราวนี้จะปล่อยไฟเข้ามาครับ ยี่สิบสี่โวลต์นะ ปล่อยเข้ามาเลยนะครับ จะเป็นยังไงนะ จะช็อตไหมนะครับ เอา สาม สอง หนึ่ง อ่า ปล่อยเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ก็เช็คเลยครับ ลองดูนะ นี่ขั้วลบนะครับ ขั้วบวกอยู่ขากลางนะครับ เนี่ย ก็ไฟเข้า ยี่สิบสี่ ครับ เนี่ย ไฟเข้า ยี่สิบสี่ ไม่ช็อตแล้วครับ แสดงว่า ต้องมีอะไรช็อตอยู่ในนี้นะครับ ทั้งหมดเนี่ย แปด ตัว สอง สี่ หก แปด นะครับ ถ้า ถ้าทำแบบที่ผมทำตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ ส่วนมากทุกคนจะทำกันอย่างนี้ก็คือ โอเค เห็นฟิวส์ขาดดีใจมากเลย แค่ฟิวส์ขาดเปลี่ยนฟิวส์เข้าไป แล้วต่อแบตเตอรี่เข้าไป ตุ้มเลยครับ ไม่เหลือครับ ยังไงก็ตุ้ม ถ้าฟิวส์เนี่ย ถ้าฟิวส์ยิ่ง ยิ่งใส่แอมป์สูงๆมาก ยิ่งไม่ขาดนะครับ ยิ่งจะระเบิดดีนะครับ ไม่ก็ประกายไฟจะอาร์คเลย อันนี้ อันนี้ที่ผมกล้าทำก็หนึ่ง หนึ่งนะครับ หนึ่งเนี่ย แหล่งจ่ายไฟเขาเนี่ยมันมีระบบตัดครับ เราตั้งกระแสต่ำๆนะครับ ผมตั้งกระแสแค่หนึ่งแอมป์อย่างเงี้ย หนึ่งแอมป์หรือครึ่งแอมป์นะครับ ก็จะไม่เป็นอะไร แต่ถ้าผมตั้งกระแสสักสิบแอมป์อย่างนี้ครับ สิบแอมป์แล้วปล่อยเข้ามาเนี่ย ตัวพวกนี้ครับ ปลายทางนี่ก็จะร้อนแล้วก็ระเบิดนะครับ ถ้าตัวไหนทนได้ก็ทน ถ้าตัวไหนทนไม่ได้ก็จะ ก็จะร้อนแล้วก็ไหม้แล้วก็ระเบิดไปนะครับ ก็วัดกันระหว่างว่าแหล่งจ่ายไฟผมกับไอ้ชุดนี้อะไรจะระเบิดอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่เนี่ยแอมป์มันสูงครับ แบตเตอรี่แอมป์จะสูง ใส่เข้าไปปั๊บ ประกายไฟก็ตุ๊บทันทีครับ ฟิวส์เขาถึงขาดนะ อ่ะ มาดูครับ มาดูหาผู้ร้ายกันตัวในเสียนะครับ ตัวเสียเนี่ยเราก็วัดเลยครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะ ขาหนึ่ง ขาสอง ขาสาม นะครับ ก็ขาสองครับ เราวัดขาสองกับ กับขาสามได้เลยนะครับ ขาสองเนี่ยเขาจะต่ออยู่ตรงนี้ นี้นะครับ ก็วัดช็อตไม่ช็อตธรรมดานี่นะครับ วัดง่ายๆนะครับ เอาง่ายๆนะ ขาสองกับขาสามครับ เนี่ย อันนี้ไม่ช็อต วัดไปนะครับ วัดอย่างเร็วนะ อันนี้ไม่ช็อตนะครับ ต้องมีตัวช็อตครับ อันนี้ไม่ช็อตครับ ถ้าไม่มีตัวช็อตเป็นไปไม่ได้นะ อันนี้ไม่ช็อต ไฟยี่สิบสี่ผมหายเลยนะครับ อ่า อันนี้ช็อตไหม เนี่ยครับ เนี่ยผู้ร้ายหนึ่งตัว ขาสองขาสามช็อตครับ ไฟบวกกับไฟลบมันช็อตกัน ไม่เหลือครับ เนี่ยหนึ่งตัวนะ อ่า ต่อมาครับ นี่ก็ช็อตครับ บางทีเราวัดในวงจรน่ะ เราวัดไม่ไม่หมดทุกตัวครับ อ่า นี่ไม่ช็อตนะ รอดไปนะครับ อ่า ตัวนี้ล่ะ โอ้โห ช็อตสามตัวเลยครับ อ่ะ หักขาไว้ก่อนนะครับ นี่ ช็อตไปสามตัวนะครับ เหตุผลที่ทำให้ไฟยี่สิบสี่หายนะครับ ก็ผมทดลองให้ดูนะ ทดลองให้ดูจริงๆแล้วเนี่ย หลักการของผมจริงเลย ถ้าลักษณะฟิวส์ขาดอะไรมาลักษณะนี้ ควรที่ต้องถอดแบบนี้ครับ ให้อยู่ในสภาพแบบนี้เราค่อยเช็คสัญญาณกัน เช็คส่วนประกอบอื่นๆไปนะครับ คราวนี้เปิดไฟเข้ามาแล้วนะครับ อ่ะ เปิดไฟเข้ามาแล้วนะครับ ก็ลองดูครับ เปิดจะได้ไหมนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่า เรียบร้อยนะครับ ระบบเช็คเตือนทำงานปกติแล้วก็ตัด อ่า ทำงานเรียบร้อยครับ ต่อไปเราเช็คสัญญาณพันครับ มีอะไรจะขาดไหม ถ้าช็อตขนาดนี้ R พวกนี้อาจจะ อาจจะมีปัญหาครับ R ที่อยู่ระหว่างขาเกตตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เช็คนะ ยังไม่เช็คสัญญาณดู อ่า ยังไม่เช็ค R พวกนี้นะครับ ก็ใช้มิเตอร์วัดธรรมดาครับ จะได้กี่โวลต์นะ มิเตอร์โวลต์ขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็ตั้งโวลต์ไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมหาตัวช่วยก่อนแป๊บนึง อ่ะ ผมจะต่อขั้วลบของมิเตอร์ใส่ตรงนี้ไว้นะครับ อ่ะ ตรงนี้ไว้นะ ก็เช็คที่ขาเกตครับ ขาเกตเวลาเราเปิดปั๊บก็มีไฟขึ้นมา ขึ้นเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เราก็ดูจากตรงนี้เอา เป็นไฟ ดี ซี ก็ได้นะครับ อ่า ลองดูนะ ผมเปิดแล้วนะ อ่า ลองดูที่ตัวนี้นะครับ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊ด ห้าจุดห้า อ่า ห้าจุดห้า นะครับ ขาเกตตัวที่สองนะ อ่า ลองดูครับ สาม สอง หนึ่ง ห้าจุดห้า ทุกตัวก็จะ ห้าจุดห้า หมด ถ้าตัวไหนไม่ได้ ห้าจุดห้า ก็แสดงว่ามีปัญหานะครับ อ้าว สาม สอง หนึ่ง อ่า ห้าจุดห้า นะครับ นี่แหละครับ คือเราเช็คสัญญาณไปเรื่อยๆครับ สาม สอง หนึ่ง อ่า ได้แล้วนะ น่าจะไม่มีปัญหานะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่า ทางที่ดีเนี่ย เราควร mark ด้วย ถ้าเป็นไปได้เราควร mark ว่าตัวไหนที่เราเช็คออกมาแล้วมันช็อต พอดีผมก็ไม่ได้ ไม่ได้นั่นเลย ผมถอดออกมาเลยนะครับ อ่า สาม สอง หนึ่ง ห้าจุดห้า ครับ สาม สอง หนึ่ง อ่า ห้าจุดห้า ครับ อ่ะ ตัวสุดท้ายครับ เช็คอย่างนี้แหละครับ ไปเรื่อยๆ ปึ๊ด โอเค ก็แสดงว่าชุดนี้ ชุดนี้ช็อตเฉพาะ เฉพาะพระเอกเราสามตัวนะครับ พระเอกหรือผู้ร้าย พระเอกแล้วกันในที่นี้นะครับ เนี่ย ช็อตไปสามตัวครับ แต่ทางที่ดีเราก็ ผมไม่รู้ว่าสามตัวนี้ตัวไหนนะ โอเค น่าจะไม่มีปัญหาครับ แต่วางใจไม่ได้นะครับ วางใจไม่ได้ เราก็ควรที่จะเช็คตัวต้านทานแต่ละตัวตรงนี้ด้วย เช็คในปริ้นก็ได้นะครับ ก็จะ ก็จะพอได้ในเบื้องต้นอ้างอิงได้นะครับ อ่ะ ลองดูนะ ผม ผมมองไม่เห็นเลยครับว่าค่าเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวผมเช็คนอก หลังไมค์แล้วกันนะครับ ถ้ามีขาดเดี๋ยวจะรายงานให้ฟังนะครับ ตอนนี้ถามว่า ไอ ซี เสียไหมไม่เสีย พันอ่าไดก็ไม่เสีย ส่งส่งพันออกมาเรียบร้อยครับ เช็ค scope เราจะเห็นชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็ค scope ให้ดูนะครับ เผื่อใครมีสัญญาณอ่าเผื่อใครมี scope นะ แล้วก็จะได้เช็คในส่วนของตัวต้านทานนี้ไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ มาต่อกันนะครับ คราวนี้เราใช้ scope วัดกันดูนะครับ มิเตอร์นี้วัดได้ประมาณ ห้าจุดห้า โวลต์ทุกตัวนะครับ แล้วก็ผมเช็คตัวต้านทานแล้วนะครับ มันมี สิบ โอห์ม แล้วก็ สิบ เค ไม่ขาดสักตัวนะครับ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับคนที่มี scope นะ อยากจะใช้ scope ลองดูนะครับ ตอนนี้ scope ตั้งที่ ห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ สิบ microsec นะครับ ก็แตะลงไปที่ขา gate ครับ แล้วก็เทียบ ground นะ เทียบ ground ปกตินะครับ เอาเปิดนะครับ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊ดขึ้นมานะครับ อ่า ก็ปิดดับไปนะครับ เขาจะปิด อ่า เขาจะเปิดขึ้นมาแล้วก็ตัดระบบของเขาปกตินะครับ อ่า สาม สอง หนึ่ง ปึ๊ด อ่า ประมาณนี้นะครับ ความถี่นี่เราจะวัดไม่ได้ เพราะว่ามันเร็วนะครับ อ่า สาม สอง หนึ่ง เนี่ย เราก็เช็ค เช็คไปด้วยนะครับ ทุกๆตัวนะ อ่า ประมาณนี้ครับ สัญญาณขึ้นก็จะเป็นสี่เหลี่ยมลักษณะนี้นะครับ อ่า ดูสวยงามนะครับ ปึ๊ดเข้าไปนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ คราวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็หาตัวปัญหามาใส่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปหาอุปกรณ์มาใส่นะครับ ก็เสียหายไปสามตัวนะ เดี๋ยวใส่อุปกรณ์แล้วก็ลองเช็คกันดูครับ โอเคครับ เรามาทดลองกันนะครับ หลังจากที่ใส่ตัวตัวใหม่เข้าไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม ด้านนี้นะ ผมก็เรียงอย่างนี้เลยนะครับ สามตัวนะ แล้วก็เดี๋ยวผมถอดแผงนี้ออกนะครับ ไม่ให้ชุดอินเวอร์เตอร์ทำงานนะ อยากรู้ว่าชุดนี้เขาทำงานได้ไหมนะครับ เอาแต่ชุดนี้นะ แล้วก็คราวนี้เราก็จะมาวัดที่ขั้ว C นะครับ บวกลบของ C ตัวนี้นะครับ ก็คือขั้วนี้นะ ขั้วนี้นะครับ เราก็เปิดเข้าไปนะครับ แล้วก็เปิดแรงจ่ายเข้าไปสัก แค่หนึ่งแอมป์นะครับ ลองดูสักหนึ่งแอมป์นะครับ ก็เปิดปั๊บนี่ก็จะต้องมีเสียงดังนะครับ เสียงดังปี๊ดปี๊ดอะไรต่างๆนะครับ แล้วเราก็จะมาเช็คที่ขั้ว C สี่ร้อยโวลต์ตรงนี้นะครับ ว่ามีไฟไหม ถ้าเขาทำงานก็มีไฟขึ้นมานะครับ ลองดูนะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมอ่า ลองดูนะครับ ก็กันไว้ด้วยครับ ให้ระเบิดด้านหลังไปเลยนะครับ ไม่ต้องระเบิดใส่เรานะ อ่ะ ตอนนี้เปิดไฟนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่า เปิดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เราก็จะเปิดชุดนี้นะครับ อ่ะ ลองดูนะ สาม สอง หนึ่ง อ่า เขาก็จะตัดนะครับ ทำงานแล้วก็ตัดนะ อ่า ตอนนี้ อ่า ลองดูครับ ขั้ว C สี่โวลต์มีไฟไหม ไม่รู้ขั้วไหนบวกลบนะ อ่า ลองดูครับ อ่า มีแล้วครับ มีได้หกสิบเก้านะครับ หกสิบเก้าโวลต์นะ อ่า มีหกสิบเก้าโวลต์ ครับ ก็แสดงว่ามีโวลต์ขึ้นครับ ก็แสดงว่าทำงานเรียบร้อยนะครับ จริงๆจะได้อยู่ที่ประมาณสักสามร้อยโวลต์นะครับ อันนี้เขาก็ตัดระบบของเขา เพราะว่าผมถอดแผงชุดอินเวอร์เตอร์นั้นออกนะครับ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ต่อมาเราก็จะมาลุ้นชุดอินเวอร์เตอร์กันครับ คราวนี้ เคลียร์ไฟก่อนนะครับ เราก็จะมาลุ้นชุดชุดนี้แหละครับ คราวนี้ชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ ว่าจะได้ไหม ชุดนี้ผมก็วัดในเบื้องต้นว่าว่าไม่มีอะไรช็อตนะ ก็ในเบื้องต้นนะครับ ก็ลองเลยครับ คราวนี้เราก็จะใส่แผงนี้เข้าไปเลย ก็จะเกิดอะไรขึ้นนะ ก็ลองดูครับคราวนี้ โอเคครับ ต่อมาเรามาลองชุดอินเวอร์เตอร์กันนะครับ คราวนี้ ผมก็ใส่แผงตั้งเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะ ให้แผงชุดกำเนิดพันตรงนี้นะครับ จากนั้นผมก็ต่อหลอดไฟนะครับ ต่อหลอดไฟ output นะ ต่อคร่อมไว้ที่ output ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ scope นะครับ ตั้งที่ สองร้อย โวลต์ต่อช่องนะครับ แล้วก็ความเร็ว สิบ millisec นะครับ ก็ลองดูครับ คราวนี้จะใช้งานได้ไหม เหตุผลที่ผมทำไมลองได้เลยนะครับ ผมไม่ถอดตัว ไอ จี บี ที ออก สี่ ตัวเนี่ย ก็เพราะว่า หนึ่ง เช็คในวงจรนี้เบื้องต้นแล้วว่าเขาไม่ได้ช็อตอะไรนะครับ ไม่ได้ช็อตนะ แต่ว่าอาจจะ ทำงานหรือไม่ทำงานก็ต้องดูกัน ถ้าไม่ทำงานก็ต้องถอดตรงนี้ออก แล้วก็มาเช็คพันที่แผงตั้งนะครับ ก็คาดว่าจะไม่ได้ระเบิดอะไรนะครับ เพราะว่าน่าจะระเบิดเฉพาะชุด ดี ซี to ดี ซี นะครับ มดก็เข้าไปเยอะเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะระเบิดด้านนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เลยเสียหายไปนะครับ ก็ลองดูครับ ถ้าเปิดปั๊บไฟสว่างแล้ว แล้ว sine wave ขึ้นก็ใช้งานได้นะครับ อ่ะ ลองดูครับ สาม สอง หนึ่ง อ่า เปิดแล้วนะครับ เปิดเรียบร้อยนะ ตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยสามสิบสอง สามสิบสาม นะครับ สองร้อยสามสิบ โวลต์เลยแหละ ประมาณนั้น หลอดไฟก็ติดนะครับ แล้วก็ความถี่ก็ใช้งานได้นะครับ อ่า เราก็เลื่อน ตรงนี้ลงมาหน่อย นี่ครับ เขาจะอยู่ละ ก็โอเคครับ sine wave ก็สวยงามปกติใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะประกอบนะครับ แล้วก็ใช้ไดร์เป่าผมมาลองดูนะครับ
มาทดสอบอินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์ pure sine wave นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะ ยี่ห้อนี้นะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมประกอบ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็เช่นเคยครับ ก็เอา scope จับสัญญาณ output ดูนะครับ ว่าจะเป็น sine wave ที่สวยงามไหม แล้วก็ผมคร่อมหลอดไฟเข้าไปนะครับ ห้า วัตต์ สิบ วัตต์นะ แล้วก็จะทดลองด้วย นี่เลยไดร์เป่าผมนะครับ ไดร์นี้ก็คุ้นเคยกันนะครับ ตอนนี้ scope ก็ตั้งที่ สองร้อย โวลต์ต่อช่องนะครับ แล้วก็ สิบ millisec นะครับ อ่ะ ลองดูครับ ตอนนี้เปิดแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊ดเข้าไปนะครับ อ่า sine wave ขึ้นนะครับ ตอนนี้ ความ อ่า แรงดันอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสอง โวลต์นะครับ สองร้อยสามสิบ โวลต์โดยประมาณนี้นะครับ หลอดไฟก็ติดนะครับ อ่ะ ลองดูครับ คราวนี้ไดร์เป่าผมนะ ปึ๊ด อ่า ลืมครับ ลืม ลืม ลืมนะ ผมไม่ได้ต่อตรงหลอดไฟ อ่า ต่อแล้วครับ อ่า ผม ผมซ่อมผ่านหลอดไฟนะ ตอนนี้ต่อตรงเรียบร้อยแล้วนะครับ อ้าว สาม สอง หนึ่ง เอาใหม่นะครับ ปึ๊บลงไป อ่า โอเค ใช้ได้นะ sine wave ก็ไม่ ไม่ขยับไม่อะไรนะครับ อ่า เบอร์สองครับ เบอร์สอง สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็นิ่งๆนะครับ โอ้ ลมแรงมากนะครับ อ่า ใช้งานได้นะครับ คราวนี้ เราจะเปิดความร้อนครับ เปิดความร้อนนี่จะดับเลยนะครับ เพราะว่ากระแส กระแสแหล่งจ่ายของผมมันไม่พอนะครับ เอา สาม สอง หนึ่ง ความร้อนนะครับ ดับเลย เรียบร้อยครับ เนี่ย ไฟไม่มาเลย โอเค ก็ต้องปิดนะครับ ปิดแล้วเปิดใหม่ครับ อันนี้คือลักษณะของกระแสแหล่งจ่ายไม่พอนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์เขาทำงานไม่ได้นะครับ ก็คือแหล่งจ่ายที่แบตเตอรี่เราอะครับ ถ้าแบตเตอรี่เนี่ยจะใช้งานได้ เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ย โอ้ย แอมป์ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบหกสิบ แอมป์นะครับ แต่ของผมมันแค่ สิบ แอมป์เท่านั้นเองนะครับ ก็โอเคครับ ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ต้องประกอบส่งแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็รวบรัดตัดตอนหน่อยนะครับ ไม่ได้พาเช็คสัญญาณในส่วนของฝั่งอินเวอร์เตอร์นะครับ เพราะว่าในเบื้องต้นเช็คตามหน้างานนะ เราเช็คแล้วมันไม่ได้ช็อตอะไรนะครับ ก็มีแต่ช็อตตัวนี้ สาม ตัวนะครับ สรุปแล้วก็เสียไปทั้งหมดอยู่ สาม ตัวเท่านั้นเองนะครับ เกิดจากมดนะ น่าจะเป็นมดนะครับ อ้าว หายไปไหนละ อ่ะ สรุปแล้วก็ช็อตไป สาม ตัวครับ ตัวนี้นะ โอเคเรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมานะครับ สวัสดีครับ